วะหาน้อง กล้วยไข่ด้วยนะคะ นี่ น้องมาเล่นบ้านป้ายินนะคะ นี่ ยังไม่อยากกลับบ้านเลย นะ มาเล่นบ้านป้ายิน ตุปุนะคะ พอดีออยแวะมาก็เลยแวะเอา
กินข้าวทุกวันเลย
ยาผมแล้วก็แป้งนะคะ มาให้ป้ายินฝากอาบน้ำให้น้องด้วยนะคะ เนี่ย ตุ๊บปุ๊บเลยทำไมอ้วนเนี่ยลูกฮะโอ้ยเด็ก
กินข้าวเสร็จแล้วเนาะโอ้โหหลังอีลีเลย
วันนี้ จะมั่มดูแม่เขานะคะ แม่เขาก็อยู่กับแม่เขานะคะ เล่นกับแม่เขา อันนี้ไม่ได้ลูก อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ป้ายินอาบน้ำให้หนูเด้อ
กินไม่ได้หรอก กินไม่ได้หรอก
พรุ่งนี้จะให้ป้ายินอาบน้ำให้
กินไม่ได้หรอก ครับ
โอ้ยดูสิ
ครับ
น้องน่ารักมากเลยนะคะ
โอ้ย
อ้วนจะมั่มเลย
ครับครับ
นะคะ
ครับครับ
สวัสดีพี่พี่ FC หน่อยลูกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนครับขัอบคุณครับ
สวัสดีคร บ <laughs> ดู
ขอบคุณครับ
น้องซน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้แม่น้องนะคะ นั่นแม่น้องนะคะ แม่น้องอยู่ทางนู้นนะ นี่ค่ะ แม่น้องก็มากินข้าวนะคะ
แม่กี่โฮง
แม่น้องมากินข้าวกับบ้านป้ายินทุกวันนะคะ แล้วก็กล้วยไข่ก็มากินกับแม่นะคะ กินกับแม่ นี่ค่ะ น้องน่ารักมากเลย สวยนะคะ สวยมาก นะคะ แม่ดุ๊กสวัสดีค่ะ พามาดูน้องกล้วยไข่ค่ะ พอดีออยเอายาสระผมแล้วก็แป้ง อันนี้ป้ายินเอาไปเก็บก่อน เดี๋ยวน้องเขาเล่น
ได้ลูก
นะพรุ่งนี้จะให้ป้ายินช่วยอาบน้ำให้น้องนะคะ พอดีน้องมี หมัดนะคะ น้องมีหมัด นะคะ ก็เลยผ่านมาเห็นก็เลย ฝากป้ายินนะคะ ฝากป้ายินช่วยอาบน้ำให้น้องหน่อย เพราะน้องติดป้ายินนะคะ มาเล่นด้วยประจำ นะคะ มาเล่นด้วยประจำเลยดู ป่านนี้ยังไม่บ้าน ถ้าป้ายินไม่ส่งกลับก็ไม่กลับแล้วเนี่ย
ไม่กลับก็โอ้ยดูท้องกินข้าว
ดูแม่น้อง อู้เองกับน้องเขาไม่เอาลูกเองไป
กินเด็กลิงมานอนเล่นทั้งแม่ทั้งลูกหยอกกัน
นะคะ เออเนี่ยมันป้ายินเนาะ ฮะหนูอยู่ผิดบ้านหรือเปล่าลูก หนูอยู่ผิดบ้านหรือเปล่า กล้วยไข่น่ารัก น่ารักมากค่ะกำลังซนโอ้ยซนกล้วยไข่นั่งลงลูกนั่งลงครับ
นั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลง นั่งลงแล้วจับมือหน่อยเร็วจับมือเร็ว
อ่ะจับมือก่อนจับมือก่อนครับจับมือครับ
เร็วจับมือหน่อยเร็ว จับมือครับ <laughs>
บางหยุดก่อน
ดูแม่เขาดูแม่เขาดูแม่เขา นะคะ แม่เขาก็กลัวมาเอาลูกเขานะคะ ซนกำลังซนมากๆเลยนะคะซนมากๆทุกตัวเลยนะคะ ตอนที่ทุกตัวน้องน้ำว้าไข่มุกก็ซนมากๆกล้วยฉาบกล้วยแขกก็โอ้โหสุดยอดนะคะ
นั่งลงนั่งลง
สุดยอด
นั่งลง
ดูสิอันนี้มากินข้าวนะคะ
นั่งลง ขอบคุณครับ
ป้ายิ นให้ข้าวทุกวันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ไข่ก็มาอยู่กับป้ายินป้ายินถ้าน้องไม่กลับก็ให้น้องอยู่นี่เลย
ให้ดม ขอบคุณ ก็ดูแลเขาให้กินข้าวทุกวันเลย
เออ นะคะ เนาะเองผิดบ้านหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มันก็วิ่งไปวิ่งมา ดึกดึกจนเขาก็วิ่งได้ยินแต่เสียง
หืม ดึกๆก็กลับบ้านใช่ไหมลูก ดูสิดูสิโอ้ยดู
แล้วเขาไปนอนในป่าเขาก็ไป
อ๋อ ไปนอนแม่เขา
นอนป่ากล้วย
ทำไมบ้านหนูไม่นอนล่ะลูก
ถ้าเจ้าของเขายกขึ้นเตียงเขาก็
จะนอน แต่เจ้าของเขา ไหน ฮะ
เอ๊ะรู้จักเห่าอีกด้วยนะ เห่าแล้วเห่าแล้วครับ เห่าแล้วครับ
เหมือนกันที่นู่นก็เล่นกันเป็นละ นะคะมันนี่มาเล่นนะคะมาเล่นกับป้ายินนะคะ ก็น้องไม่เหงาเลยนะคะน้องติดนะคะน้องติดป้ายินแล้วก็มากินข้าว เมื่อกี้ให้ไก่ไปส่งไม้นะคะให้น้องกับแม่เขากินข้าว
ดู กินข้าวจนอิ่มโอ้ย
คันนะลูกพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ ยายอาบน้ำให้เนาะ
อาบน้ำ
อาบน้ำให้เนาะ
ฉีดใส่จุบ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 ตาละมองเลย
จ้ำม่ำเลย
นี่นี่ นี่
นอนอยู่นี่เลยเอง
นี่ครับ
<laughs> นี่ถ้ายายยินไม่ไปอยู่โรงพยาบาลนะเองได้มาอยู่กับยายยินแน่เลยลูก
คอยดี คอยดูจะมาหาไม่เจอ
ไม่เจอหรอกยายไปอยู่โรงพยาบาลหลายวัน
อยู่ละโรงพยาบาลกว่าจะได้กลับโอ้ย เป็นห่วงเลย
หาไม่เจอก็วิ่งกลับบ้าน
หาไม่เจอวิ่งกันแล้วเป็นห่วงเลยดูกินข้าวสิ
สงสารเด็กเคยมาหา ฮะลูกฮะ
มันมีอะไรเขาก็ ยำใส่น้ำแกงน้ำอะไรมันก็กินไป
<laughs> ดูสิดู
เฮ้
โอ้ สวัสดี <laughs>
ทักทายนะ อนุทักทายนะ
กล้วยไข่น่ารักมากค่ะน้องสวยจะมั่ม
นะ อนุ ทักทายนะทักทายนะทักทายนะ
จะมั่ม
เฮ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณทรงทูนะคะ
เอ๊ะ
Good evening ค่ะสวัสดีค่ะ Thank you very much for come to watching นะคะ This here from Thai นะคะ from Thailand. Today I come to visit a puppy dog นะคะ Just he is a stray dog, but now he have family already, have a family take care of him already, but him likes to stay with his mom because mom him stay here around here is mom stay around here and come to eat with one lady. She take care of them before. That's before him was baby, she take care and feed them, but now them have already have family. But กล้วยไข่ this he name กล้วยไข่กล้วยไข่ stay around here, stay around here and have only one, have only one is here ค่ะ อุ้ยน้องกล้วยไข่ จะมัม <chuckles> อ้วนใหญ่เป็นมัดๆใช่ค่ะน้องกล้วยไข่ชอบมาเล่นกับป้ายินนะนี่แม่น้องนะคะแม่น้อง
จ้า
นะคะป้ายินจะให้ข้าวกินทุกวันเลยนะคะแม่น้องจะวางข้าวให้กินทุกวันนะคะเอาแล้วถ้าป้ายินไม่อยู่ใครจะให้ข้าวแม่เขาล่ะ ป้ายิน
ไม่มีใครให้แล้ว
เหรอ
ถ้าต้องกินกับแม่กับลูกเขา ถ้าเหลือเขาก็ให้มันกินรู้เขาก็โอเคใส่
พี่ยินลองพี่ยินฝากฝังเขาหน่อยว่ะ
อืมให้เขารู้เลยว่า
พี่ อืม
ถ้าไม่อยู่ให้ ว่าเองดูแม่มาให้ด้วยนะให้กินข้าวแทนด้วยเลย
เด็กกล้วยกล้วยน่ารักตัว
สงสารมัน
สวัสดีครับพ่อบอยใช่ค่ะพ่อบอย
สงสารมันเลยมัน
สวัสดีครับเร็วกล้วยไข่สวัสดีพ่อบอยเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยมาหาป้ายินทุกวันเลยนะคะมากินข้าวกับป้ายิน ข้าวกับป้ายินทุกวัน ไอสุดหล่อนี่ นะคะแต่ป้ายินไม่อยู่หลายวันเลย มาหาใครไม่ได้ละ น้องน่ารักแสนทุกตัวนะคะ แสนรู้ทุกตัวจ้ำม่ำเลย
กินข้าวจนอิ่มอีกตุ๊
จ้ำม่ำเลย เดี๋ยวจะส่องให้ดูแม่น้องนะคะนี่ แม่น้อง ไม่แน่ใจว่าแม่น้องเป็นบางแก้วหรือเปล่านะคะดูนะคะเดี๋ยวไม่เห็น ไม่เห็น คล้ายๆนี่ค่ะแม่น้องคล้ายๆบางแก้วออยคิดว่าดูค่ะ
ต้องกระโดดนะโดดไม่ได้
พ่อบอยดูนะว่าใช่บางแก้วหรือเปล่า
นี่
ดูได้เห็นแวบๆนี่ค่ะไปละ เออ
กี่จังโดดกี่เคยเมกี่พวกกี่จังตัวแม่
นะคะใช่ค่ะกล้วยไข่กับกล้วยแขกจะเหมือนกันนะคะกล้วยแขกจะสีออกน้ำตาลขาวแต่กล้วยไข่ ดำขาวนะคะดำขาวนะคะนี่ขี้เหร่หลายว่าขี้เหร่
นี่มันหนักโอ้
โอ้ย
แม่เอ้ย
<chuckles> หนักป้ายินให้กิน น้องชอบมากินข้าวกับป้ายินนะคะเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่กลับบ้านนะมาอย่างนี้ทุกวัน
กินทุกวันทุกวันเลย
มาทุกวันเลยป้ายินต้องพาส่งบ้านทุกวัน
เช้าก็มา
เดี๋ยวป้ายินไม่อยู่หลายวันนี่นะคะแม่น้องนะคะพ่อบอยดูซิว่าใช่บางแก้วไหมแม่เขาใช่บางแก้วไหมคะดูนะ บางแก้ว ผสมครับอ๋อแม่เขาบางแก้วผสมใช่ไหมคะ
สวย
อืม
หน้าตาน่ารักนะ
เนี่ย
สงสารนะสงสารนะหมาตัวนี้จริง
อันนี้ก็ ค่ะจริงๆแต่เขามีบุญนะเขาได้อยู่กับพี่ยินน่ะ
ๆนั่งเฉยๆลูก น้อง
แม่เขาได้มากินกับพี่ยินคือ
เรามากินที่มันเหลือ
อ๋อแมวใช่ไหม
กินข้าวกับหมา
ค่ะ
ที่มันเหลือไงที่ใส่ หัวอาหารให้ไง
ค่ะ อืม
นี่
ค่ะดูซิ ได้นะคะพอดีติดไลฟ์อยู่ รับเดิมสุดนะคะ
อย่าโดดนะลูก
น่ากอดจัง
อย่าโดดนะ
พ่อบอกว่าน่ากอดจังเลยน่ากอดจังเลยเนี่ยน่ากอดจังเลย
โดดนะอย่าโดดนะ ได้ยินแม่เขาเห่าก็อยากโดด
มาคงไม่เห็น
อืม
นะคะคงไม่เห็นเพราะน้องชอบมาเล่นกับป้ายินนะคะอย่างเงี้ยดึกๆอย่างเงี้ยป้ายินก็
อืม
ไม่มีหลานเนาะก็เล่นกับไอ้น้อง
อืม
กล้วยไข่นะคะเล่น
เช้าเขามาดึงผ้าถุง
ดูเดี๋ยวนะ
เดินเกือบจะเหยียบนู่น
อยากลงอยากลงอ่ะอยากลงสิไปหา
ไปข้างหน้าข้างหลังเราโอ้ยเดินจะเหยียบเลยไปไหนก็ไม่ได้วิ่งตาม
ค่ะ นี่ค่ะจะม่ำตุ๊กปุ๊กเลย
นี่ นี่
อ่ะตุ๊กปุ๊กเลยเอ๊ะตุ๊กปุ๊กเลยทำไมหนูอ้วนจังเลยลูกได้กินอร่อยได้กินใหญ่ให้กินข้าวอร่อยจังเลย
นี่
ฮะให้กินข้าวอร่อยจังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายอาบน้ำให้ นะ อาบน้ำโอ้จะม่ำเทลูกเหรอ ตัวใหญ่กว่ากล้วยแขกอีกอะ
อืมใช่
ตัวใหญ่กว่ากล้วยแขกวู้เพราะเขากินนมแม่เขาประจำใช่ไหมเขาได้กินนมแม่นะคะน้องเลยตัวใหญ่น้องกินนมแม่อยู่นะคะเพราะแม่เขาจะมาก็จะให้กินนมตลอด
ใช่ อืม เกี่ยวกันมัน
หาเสื้อให้น้องใส่ด้วยนะครับสงสารน้องเขาเดินได้ใส่เสื้อไหม ไม่เคยใส่ ดูสิ
เขากินเขาจะหยอกกับแม่กับลูกเขาโอ้ย
เดี๋ยวเข้าเมืองก่อนเดี๋ยวซื้อเสื้อมาฝาก
มีความสุขมากเลย
เดี๋ยววันเข้าเมืองเดี๋ยวจะซื้อเสื้อมาฝากเขาเอามาให้เขา
อืม
ดูสิ ต้องเป็นแนวเดียว ของกล้วยไข่ไอ้กล้วย
กล้วยฉาบนี่
จ้ะกล้วยฉาบนะคะ กับกล้วยแขก
กล้วยฉาบเห็นเขาอยู่บนรถ ตะแกรงรถ
ใช่มันฉลาด
อื ม
นั่นนะคะนี่น้องนะคะน้อง นี่ มากินน้ำนะคะป้ายินจะใส่น้ำไว้ให้แบบนี้นะคะ ใส่น้ำไว้ให้น้อง ใส่น้ำ เนี่ย
เขากินข้าวเสร็จเขาก็กิน
อุ้ยน้ำหนูสวยจังเลยลูกดูที่ยายใส่เป็นโอ่งไว้ให้เลยลูก โอ้ใส่เป็นโอ่งไว้ให้เลย
กลัวเจ้าของไม่อยู่ไม่มีน้ำกิน
จ้ะใส่ให้เป็นโอ่งไว้เลย ดูสิยายรักหนูขนาดไหนนี่ เดี๋ยวไปมาสงสัยจะมาอยู่กับยายยินแล้วนี่ เนาะอยู่ก็อยู่
เขาจะกลับบ้าน นอกจากปิดประตูถึงเขาจะกลับบ้านถ้าไม่ปิดประตูเขาจะอยู่อย่างนี้เลย
<laughs> ดู อ๋อ
เออใช่ เราเข้า บ้านเขาก็วิ่งไปด้วยนะ
ป้ายินลองถ้าเกิดเขามาแล้วป้ายินไม่พากลับอ่ะมาอยู่นี่ไหม ถ้าไม่พากลับเจ้าของเขาจะมาตามไหม
ไม่เขาไม่ตำมาตาม
งั้นก็ให้มันอยู่นี่แหละป้ายิน
อืม
เนี่ยมาแล้วอ๋อดูทรงแล้วน้องอยากอยู่นี่นะคะนู่นไปแล้ว
นี่ นี่อันนี้มาลูก มา มามา
ดูสิ
มาลูกมา เออ
<laughs> โอ้ยมาอุ้มมาเดี๋ยวแม่จะกลับบ้านอะตุ้ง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 อุ้ย
เอ๊ะบา
อะตุ้ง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 เดี๋ยวยายอาบน้ำให้หนูนะลูกเนาะ
เรา ไม่พากลับเขาก็อยู่นี่แหละจนเราปิดประตูเข้าห้องถึงเขาจะกลับ ก็จะไปกับแม่เขา
ไปยิน
บางทีเขาไม่ไปนะเขาก็จะได้ยินเสียงเราอยู่แถวนี่แหละ
ป้ายินถ้าเป็นอย่างนั้นป้ายินถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดว่า
จริง
ถ้าเกิดน้องไม่ไปอ่ะสมมตินะถ้าป้ายินออกมาจากโรงพยาบาลแล้วมาเฝ้าใช่ไหมมาจากเฝ้าเขาไม่ไปป้ายินก็ถ้าเขามาป้ายินลองไม่ส่งเขาถ้าเขาไม่เข้ามาตาม
ไม่ส่งเขาไม่มาตามแล้ว
ถ้าไม่มาตามป้ายินเอาไว้นี่นะ
เพราะมันมีคนดูลูกเขาไง
อ๋อถ้าอย่างนั้นป้ายิน
จะปล่อย
จะป้ายินได้อย่างนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่มาตาม
เขารู้ว่าป้ายินดูไง
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดเขาไม่มาตามป้ายินเลี้ยงไว้นี่แหละเดี๋ยวหนูจะช่วย
เลี้ยงแล
เออ
เขาด้วยลูกเขาด้วย
จ้ะ ทั้งแม่เขาและน้อง ถ้าเกิดเขามาอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวหนูจะไปเอาอาหารเอาอะไรมาช่วย นั่นแหละ
เฮ้ยวิ่งกัดโอ้ย
ป้ายินไม่ทิ้งน้องค่ะน้องมีบ้านนะคะแต่น้องก็ติดป้ายินติดมากดู
รองเท้า ก็คาบไป
ตอนที่หนูขอเขาตอนนั้นก็ไม่
ตอนตาย ทีนี้คนอยากได้เขาไม่ให้ข้าวมันกินเลยมีแต่ มานี่จะกินกับแม่เขา เวลาไม่มี จะขยำ เอาไข่มาทอดแล้วก็ ขยำให้เขากินก็กินกับแม่เขา แล้วก็ซื้อลูกชิ้นบ้างฮอทดอกบ้างไก่บ้าง
จ้ะ
เลี้ยง
เดี๋ยวจะมีกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งหนูจะช่วยในเรื่องของวัคซีน นะคะเดี๋ยวรอสักพักหนูช่วงนี้หนูเข้าเมืองช่วงที่หนูแบบ ว่างจริงๆแล้วถึงสามารถที่จะพาเขาแบบ ใส่กรงใส่ตะกร้าไปฉีดวัคซีนได้ จ้ะนั่นแหละไปฉีดวัคซีนได้ เพราะว่าถ้าเกิดมีหนูมีธุระเรื่องอื่นหนูก็จะพาเขาไปไม่ได้ ต้องแบบว่าพาเขาไปแบบโดยเฉพาะเลย นะพาเขาไปโดยเฉพาะเลย เหมือนตัวเนี้ยเหมือนกัน เนี่ย ถ้าเขามาอยู่เดี๋ยวหนูจะ พาไปฉีดวัคซีนด้วยดีกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ตังค์ไม่ออกก่อนเนาะเดี๋ยวให้ตังค์ Facebook ไม่ออกก่อน
อาจ้าจ้า
<laughs> เดี๋ยวตังค์ Facebook ไม่ออกแล้ว
นี่
ได้ไม่เยอะหรอกได้นิดหน่อยแต่พอได้วัคซีนหนูพวกหนูอยู่แล้วลูก
นี่ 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 นี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอประมาณช่วง
นี่ดูแต่รองเท้าแม่หมดเลยถ้าเข้ามา
กลางๆเลยกลางเดือน
โอ
เดี๋ยวจะช่วยเพราะหนูตั้งใจอยู่แล้วแหละหนูตั้งใจได้ตังค์ได้จังจาก
้ยเล่น เล่น
Facebook จากนี้เดี๋ยวหนูจะช่วยเขาฉีดวัคซีนให้เขา
เล่นโอ้โห ดูว่า
อันนานะ
จนว่าดูซี่มาทำรองเท้าแม่
จ้า
พี่เรหมดเลยนะ
<laughs>
รู้ไหม กล้วยไข่ว่าอย่างนี้เขา
นี่แหละให้เขาอยู่ก็โอเคแล้วให้นี่ก็สบายใจนะพี่เย็นอยู่นี่หนูว่าหนูสบายใจนะเขาอยู่ตรงเนี้ย
ทำหน้าทำตาเขา
นั่นแหละ
เราเป็นห่วงกลัวรถกลัวม้าใหญ่ด้วยต้องดูเพราะเขาไม่ได้มาดูเลย นี่ถ้าอยู่บ้านจะดูตลอดไง
นั่นแหละ
มาอย่างนี้ยังเล่นตรงนี้
แต่กลางคืน
ไม่ให้ไปนู่นเลย
แล้วถ้าเขาอยู่ก็เราก็นอนข้างในได้ไหมล่ะป้ายินนอนได้ข้างใน ดูซิดูดิติดป้ายินนะคะไม่ยอมกลับเลย
ไม่กลับถ้าอยู่นี่อยู่ตรงนี้เลยนอกจากปิดประตูเขา เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเขาก็ไปเลย
อืม เอาอย่างนี้ช่วงนี้ป้ายินไปโรงพยาบาลก่อนแล้วหลังจากที่ป้ายินมาก็ถ้าเกิดเขาไม่มาตามหรือว่าสมมติว่าน้องกล้วยไข่มาใช่ไหมป้ายินไม่ลองไปส่งเขาดู
แม่เขาอยู่นี่เขาต้องนี่แหละ
จ้ะถ้าอย่างนั้นป้ายินถ้าเกิดถ้าน้องไม่ไปป้ายินไม่ต้องไปส่งละ
เวลาฝนตก เวลาตกเขาจะนอนข้างตรงนี้ไงแม่เขา
อืมอืมอืม
ปีที่แล้วเหมือนกัน พอตื่นเช้ามาทำกับข้าว
จ้ะ
ด่างมันนอนนี่ไม่ได้ว่า ฝนมันตกอย่างนี้เราจะเห็นมันนอนอยู่
ค่ะ
ปีที่แล้วมัน
ดูซิดูทาน้องน่ารักมากเลยอุ้ยจะหม่ำแต่ลูก
ก็ให้ข้าวเขากินเหมือนกันแม่เขา
อะตึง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 อะโปโปเจ้าแจกกางเกงในด้วยปิดกระจูมาด้วยปิดกระจูมาด้วยเนี่ยปิดกระจูมาด้วย <laughs> มันเคี้ยวไว้เฮ้ย มันใช่หล่อแท้ลูก
ยายแม่ให้กินข้าวแล้วยัง
ทำไมมันหล่อแรงแท้
ให้กินแล้ว
ฮะทำไมหนูมันหล่อแรงแท้ลูก เออหล่อแรงแท้ ฮะ
แม่ให้กินข้าวยังกินแล้ว
เฮ้ ดูจับมือจับมือจับมือ
กินแล้วจนอิ่มดูเขาไม่ยอมกลับบ้านเลยั
เอ้ยจับมือ สวัสดีคร บเอ้ยสวัสดีครับลูก
นี่แหละ ดูว่าเขาไม่ยอมกลับบ้านเลัย
สวัสดีคร บเอ้ยหล่อแท้
ไม่มีใครเขาสนใจหรอก อยากได้จริงแต่เขาไม่ได้ ดูเลยเขา
นั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ย
กินยา
วถ้าน้องมาอยู่ตรงนี้ถ้าน้องมาอยู่ตรงนี้แล้วป้าเย็นไม่ต้องไปส่งกลับนะให้อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้อย่างน้อย
ก็อยู่กับแม่เขานี่แหละ
เราจะอยู่ตามอัตภาพแต่เราก็มีความสุข เพราะว่าหนูเข้าใจเขานะลูกเขาก็เป็นแบบนั้นด้วยเนาะเขาก็แบบดู
ไม่มีใคร
เออ
ช่วยดูไง
ลูกแกเป็นพิการใช่ไหมแล้วมันต้องดูตลอด24ชั่วโมงอะมันทิ้งไม่ได้
ใช่ ถ้าถึงปั๊บไม่รู้จะไปทางไหนเราตาม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแต่ตรงนี้มันยังเอาตัวรอดมันยังเก่งเอาตัวรอดได้
ใช่ โอ้ได้ยินเสียงไม่ได้ดอกวิ่งมาเลย
ค่ะต้องเข้าใจแกอยู่อะไม่เป็นไรก็แก
เขามานี่แหละมากินนี่แหละไม่เป็นไรเราก็ช่วยดู
จ้ะ ลูก ค่ะเพราะว่าลูกแกก็เป็นแบบนั้นด้วยแกก็ต้องห่างลูกไม่ได้เนาะ
ใช่หาไม่ได้เราก็รู้
นั่นแหละแต่
ว่าเขาช่วยดูแลมากันเนี่ย
ค่ะ
เขาว่าเขาเอาจริงแต่มันมาอยู่นี่แหละมากินนี่ดู
ดูสิอยากกลับ
อิ่มจนไม่อยากกลับบ้านเลย
อยากกลับที่ไหนล่ะเนี่ย ฮะเฮ้ยผิดบ้านหรือเปล่าลูก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 
นั่นแหละ โอเค ค่ะเดี๋ยวออยก็กลับบ้านก่อนนะคะพอดีออยแวะเอายาสระผมกับ แป้งโรยนะคะมาให้ป้ายินแกอาบน้ำแล้วก็โรยแป้งให้น้องกล้วยไข่นะคะ
โอ๊ยไป
นั่นแหละ
ไปดูนอน
จะมั่มแท้ลูก
ดูนอน ดูนอน
นะคะเดี๋ยวออยก็จะกลับบ้าน
ไหนไปไหนลูก
แล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะลูกเนาะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
<coughs> ตอนนี้จงได้ฝากป้ายินดูมันหน่อยเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวแม่ออยก็จะมาดูหนูเรื่อยๆนะลูกอุ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่ นี่นี่ นี่หนู
มันไส้มันเว้ย
วิ่งจนเหยียบ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายสวัสดีคร
ขอบคุณครับบ๊ายบัาย
บ คิดถึงค่ะ คิดถึงเนี่ยพี่ FC บอกว่าคิดถึงนะคะ พี่ FC ตอนนี้เดี๋ยวออยจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ FC เข้าไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะคะ วันนี้มาดูน้องกล้วยไข่นะคะ เดี๋ยวออยจะอัปเดตน้องกล้วยไข่ให้เรื่อยๆนะคะ เป็นกรณีพิเศษนะคะ น้องกล้วยไข่เนาะเพราะตอนนี้น้องก็ติดป้ายินนะคะ น้องติดป้ายินแล้วก็อยากอยู่กับป้ายิน แต่ว่าตอนนี้ป้ายินไม่อยู่ต้องไปอยู่โรงพยาบาลไปเฝ้าหลานนะคะ ก็หลายๆวันอยู่เลยนะคะ น้องอาจจะมาหาป้ายินไม่เจอนะคะ น้องก็ต้องไปอยู่ที่บ้าน นะคะ แต่หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าน้องอยากมาเล่นกับป้ายินมาอยู่กับป้ายินก็ให้น้องมาอยู่ที่นี่นะคะ เนาะ มาคุยกันใหม่ในเรื่องของกล้วยไข่นะคะ เดี๋ยวออยจะกลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
ขอบคุณ
เออดูดิสวัสดีครับปิดไลฟ์แล้วค่ะบ๊ายบาย